เช้านี้เช้าวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราจะมาเยี่ยมชมโคกหนองนาโมเดลของสนั่นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่สวายจีก ผมมาที่นี่ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของที่นี่ไปในทางที่ดีเยอะมากเลยฮะ อย่างเช่นด้านซ้ายนะฮะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมได้มาช่วยเพื่อนสนั่นโยนปลานิลลงในบ่อนี้ เพื่อนบอกว่าปัจจุบันนี้จำนวนปลามีเพิ่มมากกว่าเดิม ปลาบางชุดก็โตขึ้นเป็นหนุ่มเป็นสาว บางตัวก็จบปริญญาตรีไปแล้วนะครับ <laughs> เพื่อนมันหัวเราะ แต่ความจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ปลาชุดแรกจบปริญญาตรีสาขาเกษตรศาสตร์ ได้ย้ายไปอยู่บ่ออื่น แล้วก็ไปแต่งงานมีลูกมีหลานนะฮะ นี่คือหนึ่งในพัฒนาการความก้าวหน้าของโครงการของซีสนันได้ไปอบรมมานะครับ โคกหนองนาโมเดล เดี๋ยวชมตอนต่อไป <laughs> เพื่อนคงเข้าใจว่าผมเด็กอัมพวานะ มันพาผมลุยเลยว่าผมไม่คิดหรอกว่าผมจะข้ามได้หรือเปล่า เอาพาไปก็ไป
ได้สิ
เออ
ได้
เออให้กำลังใจแล้วไปก็ไป มันได้สองขั้นนี้ฮะ ผมว่าน่าเป็นเสาต้นเดิมเมื่อปีหกหกสามมั้งเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ
เออ แล้วน้ำหนักมันจะรับผมได้แบบว่าเนี่ย
ได้
ได้นะ เฮ้ยอ่ะโอเค ผ่าน สเต็ปที่หนึ่งผ่านนะ ดูนะครับ
นี่พยูงสามปีนะ
อันนี้ปลูกมาสามปีแล้วล่ะ
อ่าสามปีแล้วก็
นายเอาเมล็ดพันธุ์ที่ไหนมานั่น
ฮะ
เอาเมล็ดพันธุ์ที่ไหนมา
อ๋ออันนี้อันนี้เขาเออเขาน้องเขาเพาะเรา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 ซื้อตอนแรกก็ก็ซื้อเขา
อ๋อสนับสนุนเพื่อนๆกลุ่มด้วยกันอัน
อ่าต้นละสิบบาทต้นละสิบบาท
อันนี้ต้นสัก
อันนี้สักไง
สักนี่ก็ปลูกเมื่อหกสาม
พร้อมกัน เอ๊ะเนี่ยปลูกพร้อมกันหมดเลยแต่ว่าความโตไม่เท่ากัน
เออว่ะ เฮ้ยมัน เออ
มันหลายอย่างอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ว่าตรงนั้นนะมัน
อ๋อ สวยสวย
เออมันบางอย่างมันก็โตเร็วอ่ะ
อ่า
เนี่ยอย่างเงี้ยไอ้
นี่ต้น
ยางเฮียง
ยายางแล้วยางเฮียงยางอะไรวะ
เอ่ออีสานเขาเรียกยางเฮียงไม่ใช่เป็นยางยางชนิดหนึ่ง
ยางนา อืม
อืมเนี่ย
เฮ้ยนันเราเดินเข้ามาเลยนะ จากปีหกสามถึงปีหกห้าสิ่งที่เด่นที่สุดคือต้นไม้ต้นเนี้ย มันสูงที่สุดใน โคกนาโมเดลของนายเลยมันคือต้นอะไรเนี่ย
กระถินเทพา
อ้าวกระถินที่ท่าเหรอ
เออโตเร็วมาก
ใบมัน
ใบใบใหญ่ใบใบใบแบบแบบหนาหนาเหมือนหูควายอ่ะ
เออ นี่ใช่ไหมเราเราเราไม่รู้จักเลยว่ามันเป็นกระถินเทพา
เออ เออมันเป็น
เราเข้าใจว่ามันเป็นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งอะ
เออไม้ไม้ตัวเร็วไม้ตัวเร็ว
อ๋อเหรอ
เออเขาบอกว่าประมาณสัก ประมาณสักแปดปีถึงสิบปีเนี่ยใช้ใช้ใช้ได้แล้ว
อ่ะ หมายความเนื้อ
สร้างบ้านได้แล้ว
เอาเอาไม้ไปทำบ้านล่ะ
ใช่ใช่
อ้าวเราคิดว่าเป็นกระถินเทพาเข้าใจว่าเอาพวกผักพวกใบอะไรไปกิน
ไม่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 
เฮ้ยนั่นนี่ทำไมมันหญ้าคาหรือว่าในปล่อยรกขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่หญ้าที่
เฮ้ย
หญ้าที่กินแล้วเขาไม่กลืนอ่ะ
หญ้าอะไรวะ หญ้าที่กิน
เออ
หญ้าแฝก หญ้าอะไรเฮ้ยกินไม่รู้จักกินหญ้าอะไรวะ
เออยาคาแล้วแหละยาคาแล้วแหละ
ไอ้หญ้าคานะ อ๋อมันคาอยู่ในคอ
เออ เออคาในคอไง
อ้าวแล้วหญ้านั่นหญ้าคามีประโยชน์ไง
เอ้ย
อ้าว
เขาก็จะเกี่ยวไป มุงหลังคาไง
อ๋อ
เออ
อ๋อเราก็เข้าใจอ๋อมันก็จริงๆมันก็คุมดินด้วยล่ะ
อ่ะคลุมดินเสร็จแล้วก็
เหรอ
แล้วก็เนื่องจากว่าหญ้ามันจะมีความคงทนใช่ไหมเขาก็จะเกี่ยวแล้วก็ไปตากให้มันแห้งแล้วก็มาถัก
เออ โอ้แสดงว่า
เออมุงหลังคา
แสดงว่าช่วงเกี่ยวมันก็ไม่ไทยแต่ช่วงเอาไปตากนี่เราต้องนั่งรถนานเหมือนกันดิ <laughs> คนละตากเหรอ
เออ
อ้าวกูก็คิดว่าเออมึงเอาไปจังหวัดตาก
ก็แล้วตากก็แล้วตาก เออ
อ๋อไปทำพวกไอ้แฝกมุงหลังคาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะอ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ของแถวอีสานนะแต่นู้นใบจากใช่ป่ะเออแถวภาคแถวภาคกลางก็จะใช้ใบจาก
เออ เออเออ
นั่นคือก็คือภูมิปัญญาของคนโบราณนะว่า
อ๋อใช่
เออสามารถที่จะใช้วัสดุ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมามาทำเป็นที่อยู่อาศัยแต่ไม่โน่นนี่นั่นใช่ไหม
แทน นายกำลังบอกว่าก็คือแทนสังกะสีแหละชาวบ้านได้ไม่ต้องลงทุนเยอะในการที่จะทำหลังคาอะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออใช่ใช่อาจจะแทนสังกะสีหรืออาจจะแทนกระเบื้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออแล้วก็หนึ่งอ่าอ่าความร้อนของต่างจังหวัดอ่ะไอ้พวกกับสังกะสีมันยิ่งดูดความร้อนว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ เออ
เออดีว่ะดีดีเออนั่น ไอ้ มันจะมีคลองที่ได้บอกว่าคลองไส้ไก่อันนี้ก็อันนี้ก็คลองไส้ไก่ฮะ
อ่ะ ของไส้ไก่ใช่ ใช่
แต่ว่าที่มันไม่มีน้ำเพราะว่ามันอาจจะเป็นความสูงต่ำของจุดที่เราขุด
อ่าใช่ใช่มีมีระดับ เรา
เออ
เราก็จะมีจะมีระดับอันนี้ตรงนี้ต่ำตรงนั้น
ออกมา
เนินสูงก็คือว่าช่วงหน้าฝนอ่ะเวลา
เออ
เวลาเวลาฝนมันขึ้นมาเนี่ย
เออ
มันตรงไหนที่ ตรงไหนที่น้ำมันไม่ไม่ถึงใช่ไหมเราก็สามารถที่จะปลูกผักสวนครัวได้
อ่า อ๋อ
เออแล้ว
ตอนแรก ตอนแรกเราเข้าใจว่างี้เว้ยตอนแรกเราเข้าใจว่า
ระดับต่ำไป
เฮ้ยทำไมทำแล้วน้ำมันมาไม่ถึง แต่จริงๆเหตุผลของนายคือว่ามันให้มีความหลากหลายของพื้นที่จะได้ปลูกต้นไม้อะไรที่มันอยู่ใน
อ๋อ ใช่ใช่
แต่ละพื้นที่ไม่ไม่เหมือนกันว่างั้นนะ
อ่าระดับมันจะไม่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 เท่ากันอ่ะบนเนินบนโคกเงี้ยเราก็ปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้ป่าใช่ไหมต่ำลงมาเวลาหน้าฝนเนี่ย มันก็จะมีระดับที่เราสามารถที่จะปลูกผักที่ระยะสั้นกินได้
นายกำลังพูดนายกำลังพูดว่า พืชแต่ละชนิดเนี่ยพื้นที่ที่มันเจริญเติบโตไม่เหมือนกันให้ใช้ฟาร์มแตกต่างของพื้นที่เนี่ยมาเป็นประโยชน์กับพืชประเภทต่างๆมันไม่ใช่ว่าเป็นการวางแผนพื้นที่ผิดหรอก
ไม่เหมือน ใช่ ด้วยช่วงเวลาด้วย ไม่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 
อ่าโอเคเข้าใจมากเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดูไว้นะฮะจากเด็กน้อยอีกปีหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่
ไม่อยู่ที่การจัดการ
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเรื่องหญ้า ผมมองว่าหญ้ามันเป็นวัชพืชแต่เพื่อนบอกว่า หญ้าไม่ใช่วัชพืชถ้าเราจัดการมันได้เราก็จะเจอประโยชน์จากมันถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ล่ะนายกำลังบอกว่าต้นไม้ทุกชนิดมันมีประโยชน์มีโทษในตัว
อ่ามันมันมี เขาเรียกว่ามีทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีไม่ใช่ว่ามีโทษหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมีส่วนดีส่วนดีอยู่ที่ว่าการบริหารจัดการแล้วการจะเข้าใจมันว่าเอ้ยตรงเนี้ย
เออเออมีโทษเออเออ
จะให้มันเจริญเติบโตยังไง การจัดการหญ้าว่าตรงไหนหญ้า เราก็ทำให้มันคลุมดิน
นั่นคือนั่น
รักษาดิน
นั่นคือมันประโยชน์ที่มันสร้างให้พื้นที่นั้น
ใช่
เพียงแต่ว่าเราเข้าใจเราต้องเข้าใจไอ้บริบทตัวของมันเองว่าหญ้ามันมีหน้าที่อะไรเอาไว้ที่ไหนมีประโยชน์มากประโยชน์น้อยประมาณนั้นใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เกิด
ถ้ายาวเกินไปมันก็รกใช่ไหม
นี่คือเกิดจากการเรียนรู้ทฤษฎีพอเพียงที่เขาบอกมา
เออมันรกเพราะฉะนั้นเราก็ตัด แล้วก็ให้มันเป็นปุ๋ย
อ่า
อ่าแทนที่เราจะ
เหรอเหรอ
เผาทิ้งคนคนโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหมือนแม่เรา อ่าปลูกไอ้ถั่วแล้วก็กบให้มันตายให้มันเป็นปุ๋ยอ่าเร่งใบอ๋อเข้าใจขณะที่พูดคุยกันเรื่องรายละเอียดของโคกหนองนาโมเดลนะครับ
ถูก ถูกถูก เออ
ด้านหน้าที่เห็นอาจจะอาจจะมองไม่เห็นเราเพราะว่าเป็นกล้องโกโปรมันไกลอ่ะ เจ็ดโมงกว่าพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆพี่จะได้ยินในวีดีโอนี้แน่นอนก็คือเสียงนกเสียงกาซึ่งมันดัง อยู่ตลอดฮะ บางทีเราก็อยากจะเปลี่ยน โสตประสาทหูตัวเองมาฟังเสียงนกเสียงกาแทนฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงมอเตอร์ไซค์ตอนเช้าในเมืองใหญ่นะฮะ ผมคงจะเลือก ที่จะฟังเสียงธรรมชาติไม่ได้ตลอดนะเพราะว่าผมยังมีภาระหน้าที่อยู่ในเมืองใหญ่ แต่ผมก็สามารถที่จะเลือกได้ว่า ในวันที่เรามีเวลาว่างเราก็ออกเดินทางมาเที่ยวในบรรยากาศแบบนี้ โดยที่ครอบครัวเรา อนุญาตให้เราออกเดินทางนะฮะ เราเป็นมนุษย์ครับมนุษย์เป็นสมาชิกหนึ่งในโลกนี้เราก็ต้อง อยู่กับธรรมชาตินะแต่เราสามารถเลือกได้ว่า ธรรมชาติที่จะทำให้เรารู้สึกจะโล่งใจ เราจะไปหาธรรมชาติแบบไหนนะครับ อันนั้นที่ว่าเป็นที่เป็นนานะ
จะเป็นหญ้าอยู่อ่ะ
เป็นเป็นส่วนที่ดินในพื้นที่เดียวกับของโคกหนองนาโมเดลใช่ป่ะ
ที่จะ ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเราเราก็จะ
อ๋อนายกำลังบอกว่า
จะจะทำนาใช่
ให้มันครบกระบวนการของโคกนาโมเดลให้มันมีความหลากหลายของพืชว่างั้นเถอะ
ถูกไม่เพราะว่าข้าวข้าวก็มีส่วนสำคัญกับในชีวิตเราใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
เออเราก็ต้องปลูกข้าวด้วย เออต้องปลูกข้าวด้วย
ที่เขาบอกว่าเมื่อคืนเราได้ยินนายพูดกับพี่ที่บ้านที่บอกว่าอะไรนะ ถ้าโครงการมันไปในทิศทางที่บวกเนี่ย ถ้าเราอยู่ในพื้นที่ของเรากี่เดือนนะโดยที่ไม่ต้องออกไปซื้อของอ๋อถ้าเราอยู่ในในโครงการโคกนาโมเดลที่นายทำเนี่ยสามเดือนโดยที่นายไม่ต้องเสียเงินออกไปซื้อกับข้าวเลยถือว่า
สามเดือน
ผ่านกระบวนการการ เรียนรู้
พึ่งตน
พึ่งตนเองน่าจะสำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็คือเหมือนมีธนาคารอาหารอยู่กับเรา
คลังอาหาร
คลังอาหาร
อยู่อยู่ที่อยู่ที่สวนเราอยู่ที่บ้านเรา
อ๋อ อ๋ออันนี้คือหลักๆของของทฤษฎี
ใช่
โคกนาโมเดลที่ว่าให้พึ่งพาตนเองอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่ต้องพึ่งตนก่อนมันจะต้องมีสี่สี่พอ
อ่า อ่าไงบ้างอ่ะ
เออสี่พอก็คือพออยู่
เออไหนลองสรุปเลย
พออยู่
เออ
พอกิน
เออ
พอใช้พอร่มเย็น
อืมอืม
เนี่ยในสี่พอเนี่ย พอเราพอเราอยู่ในสวนเราเรามีครบ
อืม
เราก็ไม่ต้องไม่ต้องเดือดร้อนที่จะต้องไปพึ่งพึ่งพาโลกภายนอก
อ้าวแล้วสมมติถ้าวันหนึ่งเราต้องเราต้องใช้เงินบ้างในเรื่องเอ่อเจ็บการเจ็บป่วยหรือว่าเจอจุนเอ่อคนที่เรารักเนี่ยเราจะหาเงินจากไหนอะสมมติถ้าเราเราในบอกว่าเออสามเดือนไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะต้องใช้เงินเพราะเราอยู่อยู่ในเรายังอยู่ในสังคมแบบนี้อยู่อะ
อ่าช่วงแรกอะเราต้องมีการวางแผน อ่าวางแผนในการจัดการสวนเราอะ
เออ
ว่าอะไรที่สามารถที่จะ support รายได้ในในตรงนั้นด้วยได้อย่างเช่นพวกพืชระยะสั้นอะพวกผักต่างๆอะเราสามารถที่จะปลูกจำหน่ายได้ถ้าเราต้องการเงิน
อ๋อในก็ว่าก็คือก็เราก็อาจจะให้เหลือใช้จากกินจากใช้หรือแจกจ่ายชาวบ้านแล้วบ้างเนี่ย
อ่า ใช่
เราก็นำไปขายการขายการขายที่พูดจริงๆเราเข้าเราเข้าใจเองนะคงจะไม่ได้ขายเพื่อร่ำรวยหรอกขายเพื่อ
ใช่
เอ่อเปลี่ยนแปลงเป็นทุนนิดหน่อยเพื่อเอาไปใช้ใน
ในส่วนอื่น
ในเรื่องประจำความจำเป็นในระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่มันถามว่าจำเป็นมากไหมส่วนนั้นอะ
เออ
มันไม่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 ถึงว่าไม่ถึงว่าจะต้องคอขาดบาดตายอะไรอะไรมากอะแต่แล้วมัน
อ่าอ่า ก็
อ่าจากจาก ที่เพื่อนเขาทำหรือว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จเขาทำอะมันเหมือนว่าเงินส่วนใหญ่มันจะไหลเข้ามากกว่าที่จะไหลออกไง
อืมอืม อ๋อนายกำลังบอกว่าไม่ต้องไปดิ้นดิ้นไม่ต้องดิ้นไปหาหรอก
เออ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเองถ้าหากถ้าว่าในสวนเรามันมีผลผลิตหรือว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆอะมันก็มา
มันมาเอง เออนะ เออนะ
ค่อยเก็บอะทีละสิบยี่สิบทีอะไรเงี้ย
มัน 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 ใช่มันก็เหมือนที่ผู้ใหญ่เก่าๆเขาชอบบอกเรานะ ถ้าถ้ามึงเป็นของดีไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดึงดูดเข้ามาเอง
ใช่ใช่แต่
เออของดีไม่ไม่ต้องเอาไปเสนอมากมายหรอก
เออแต่เราต้องเริ่มต้องเริ่มต้นให้มันถูก
มีคนเห็นคุณค่ามันเอง เออ
เริ่มต้นให้มันถูกว่าเอ้ยส่วนส่วนไหนที่เราเราจะเป็นพืชระยะสั้นที่จะหล่อเลี้ยงเราเอออะไรอย่างเงี้ยในระหว่างที่เราปลูกป่าอยู่เนี่ย
อ๋อ อืม
เออต้นไม้จากป่ามันยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทานใช่ไหม
ในใช้เวลาอบรมเรียนรู้ ที่จะมาทำเองเนี่ย ใช้เวลานานไหมหรือว่าไปมีเวลาว่างก็ไปหาผู้มีประสบการณ์อ่านักวิชาการหรือปราชญ์ผู้รู้สอนไปเรื่อยๆนานไหม
ใช่ตอนแรก ตอนแรกก็ประมาณสองสามปีนะที่เราดู YouTube ใช่ไหม
เออเออ
เออดู YouTube ดูจากโน่นโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สนใจ อ่าแต่แต่มันก็ยังยังยังไม่ได้หลายๆประเด็นอ่ะเราก็ยังไม่ ยังไม่กระจ่าง
เออ
ก็ต้องไปอบรม
เออ
อย่างเช่นในเรื่องของการพัฒนาดินอะไรเงี้ยทำยังไงเราดูเราก็มันไม่ได้ทำเองอ่ะมันก็ยังไม่
เออ เออ เอายังไม่ได้ลงมือว่างั้น
ยังไม่ได้ลงมือ ยังไม่ลงมือปฏิบัติอ่ะเราก็ยังยังไม่ไม่เห็นผลพอเราได้มาได้อบรมแล้วก็ได้มาใช้แล้วมาทดลองจริงๆอ่ะมันก็จะเห็นพัฒนาการของมันอ่ะในทางที่ดีอ่ะ
อืมอืม
คือทำให้เรามั่นใจว่าเอ้ยอย่างนี้แหละ
เออโอเคเลย
ที่ที่เป็นสิ่งที่สิ่งที่ถูกแล้วล่ะ
เออเออขอเออขอบใจมากเลยว่าในสิ่งที่ในแชร์เราฟังอะ
เออ อืม
ถึงเราไม่ได้ลงมือทำอะแต่เราก็มีความรู้สึกดีที่ว่าเออเห็น อ่าเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังไปในทิศทางที่ดีไม่ทำร้ายโลก
อืมใช่ใช่
เมื่อถึงเราจะไม่ได้มาลงมือทำแบบนายเราก็ได้มาอาศัยกินหรือเพื่อนสนิทก็ครูบาอาศัยแดกด้วย <laughs> เออขอบใจมากเลยว่ะเออเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่าป่ะ
เออ เออ ใช่
จบจากเอ่อ ไปดูต้นไม้ที่ ผมเรียกว่าเป็นเกาะดีกว่าเกาะกลางโคกนาโมเดลฮะ
ก็
เอ่อความหลากหลาย เพื่อนมันก็บอกว่า กูครั้งแรกกูทำมันไม่ตกครั้งนี้กูจะทำมันตกไหมพามาสะพานอีก ไม่ตกนะครับ เด็กอัมพวาครับไม่ตกครับ ก็ ฟังเพื่อนพูด สวนของโคกนาโมเดลนะครับก็ดีใจกับเพื่อน รอบนี้ผมมาบุรีรัมย์โดยการ ปั่นจักรยานจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์นะใช้เวลาห้าวัน ระยะทางประมาณห้าร้อยโลฮะปั่นจริงๆก็คือ อยากปั่นมาส่งเพื่อนสนั่นเพราะเพื่อนสนั่นเขา early retire จากกรุงเทพแล้ว ต่อไปนี้เขาก็จะใช้ชีวิต เกษตรกรเนี่ยที่ต่างจังหวัด เราคงไม่ค่อยได้เจอกันหรอกเพราะว่า ตัวผมอยู่กรุงเทพ แต่ว่าโลกสมัยใหม่ก็คงคุยกันทางเฟซนะฮะ ก็เพื่อนกันนะฮะกัลยาณมิตร เจอสิ่งดีๆให้กันนะก็คุยกันแลกเปลี่ยนกัน ต่างคนต่างเอาสิ่งดีๆมาพัฒนาฮะก็ คง ขอให้เพื่อนโชคดีใน ชีวิตเส้นทางใหม่ของเกษตร เออก็ take care ด้วย
เออ
เออวัโซวัโซวัโซ เจอกันเจอกันโอเคเดี๋ยว อ่า ยังมีภารกิจอยู่มันบอกมันจะพาเราไปลาวใต้จะพาไปปั่นจักรยาน แต่จะบอกอะไรฟังรู้ป่ะขณะขณะที่กำลังจะจบทริปนะ มี spy แอบมองไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่าโนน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  มันฝูงวัวมันบอกผมเป็นพยานให้ว่าบอกไอ้นันไปแล้วว่าให้มันพาไปลาวใต้
เออ
โอเค take care เพื่อนสนัน
เข้ามาจากที่อื่น ยังไม่ได้คุยกันเลย
สนั่นบอกว่าด้านข้างใกล้สวนของสนั่นก็มี อ่า จะทำเป็นโคกหนองนาโมเดลฮะแต่ว่าเป็นคนจากที่อื่นนะ ก็สนั่นบอกว่าก็ยังไม่ได้คุยหรอกถ้าได้คุยกันก็คงจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันฮะ ก็ถือว่าช่วยช่วยแบ่งปันความรู้กันไป ตอนนี้เราเข้ามาถึงทางเข้าที่สวนป่าบ้านสนั่นแล้วนะฮะเมื่อคืนผมมานอนที่นี่กันนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นด้านหน้าจะเห็นเต็นท์อยู่เต็นท์ยังไม่ได้เก็บแน่นอนกันข้างนอก เพราะว่าเมื่อคืนน้ำค้างมันลงเยอะ ก็เลยเดี๋ยวตากเต็นท์ให้แห้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็ ต้องเก็บเต็นท์แล้วเข้ากรุงเทพ แต่ว่าคงต้องไปตากที่กรุงเทพอีกครั้งเพราะเดี๋ยวเหม็นอับ นะฮะ